เกิดอะไรขึ้นครับล่าสุดนักลงทุน Big Short ในตำนานผู้ทำเงินมหาศาลจากวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์นั้น ได้ตัดสินใจเทขายทองคำออกหมดพอร์ต พร้อมกับการเทขายหุ้นสหรัฐออกอีกครึ่งหนึ่งส่วนที่เขาเข้าซื้อเยอะๆจริงๆนั้นกลับเป็นหุ้น tech ของจีน เอาละสิแบบนี้เขากำลังส่งสัญญาณอะไร เป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับผมปุงนะครับเรียนจบจากวิศวะจุฬาที่ผันตัวมาเป็นนักการเงินได้รับคุณวุฒิไอซาจากทางตลาดหลักทรัพย์คุณอยู่กับช่อง Kim Property Live นะครับที่จะมาพูดถึงการเงินเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องของความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของนักลงทุนชื่อดังอย่างคุณไมเคิลเบอร์รี่นะครับที่ล่าสุดนั้นเขาได้เทขายหุ้นออกไปครึ่งพอร์ตนะครับพร้อมกับการเทขายกองทุนทองคำออกไปจนหมดพอร์ตแต่ในส่วนที่เขาซื้อแบบเต็มข้อจัดหนักจัดเต็มในรอบนี้นั้นกลับเป็นหุ้นเทคโนโลยีของจีนอย่างตัวของอาลีบาบาแล้วก็ตัวของไปตู่นะครับแบบนี้มันก็น่าสงสัยเหมือนกันนะครับว่าเขากำลังมองเห็นอะไรส่งสัญญาณเตือนอะไรออกมาเพราะต้องยอมรับนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยตลาดรวมถึงสภาวะเศรษฐกิจสภาวะการเมืองทั่วโลกแม้แต่ในประเทศไทยเองเนี่ยก็มีอะไรแปลกๆมีอะไรน่าจับตาอยู่เยอะพอสมควรนะครับซึ่งก็พูดยากเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นช่วงที่ควรจะเฝ้าระวังหรือว่าควรจะหาโอกาสกันแน่แต่พอคนที่เห็นบรรดา CEO บรรดาผู้จัดการกองทุนชื่อดังต่างๆ action ในช่วงนี้เนี่ยก็เรียกว่ามีร้อนๆหนาวๆเหมือนกันนะครับอย่างเช่นก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับที่ได้ทำการเทขายหุ้น Apple ครั้งใหญ่นะครับออกไปถึงครึ่งพอร์ตพร้อมกับการถือเงินสดมากชนิดแบบมากๆนะครับแบบมากอย่างเหลือเชื่อที่แบบนักวิเคราะห์ก็งงกันว่าเฮ้ยทำไมเขาถือเงินสดเยอะขนาดนี้ในตอนนี้นะครับมากถึง 277,000 ล้านดอลลาร์แล้วยิ่งพอมาเห็น action แผลงๆจากทางไมเคิลเบอร์รี่อีกเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ความกังวลนั้นมากขึ้นไปอีกนะครับแต่ก่อนจะไปพูดถึง action ของเขานะครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักจริงๆว่าชายผู้นี้นั้นคือใครนะครับก็ต้องบอกว่าจริงอยู่นะครับที่ถึงแม้ว่าชื่อของไมเคิลเบอร์รี่นั้นเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ดูแลพอร์ตการลงทุนขนาดใหญ่ติด top list นักลงทุนที่รวยที่สุดในโลกแบบนักลงทุนชื่อดังคนอื่นๆนะครับแต่ต้องบอกว่าวีรกรรมที่เขาทำเอาไว้นั้นมันสร้างตำนานจนทำให้ทุกวันนี้นั้นเขาจะขยับซ้ายขยับขวาขยับไปไหนนั้นทุกคนยังคงจับตามองเขาอย่างใกล้ชิดนะครับคือเหตุการณ์ที่ทำให้เขาสร้างชื่อจริงๆนั้นก็คือการที่เขาสามารถทำนายวิกฤตซับไพรม์ปี 2008 ในสหรัฐอเมริกาได้ล่วงหน้าถึง 2 ปีนะครับเพราะเอาจริงๆมันถือว่าเป็นวิกฤตครั้งหนึ่งที่ซับซ้อนแล้วก็เข้าใจยากมากๆนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงจนต้องบอกว่าถึงแม้ว่าวิกฤตจะผ่านไปแล้วหลายปีนั้นผู้คนก็ยังไม่ค่อย get เท่าไหร่นะครับว่าวิกฤตปี 2008 นั้นเกิดขึ้นได้ยังไงแต่คุณลองนึกสภาพนะครับว่ามีชายผู้นี้เนี่ยสามารถมองวิกฤตที่ใครๆก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้นี่เนี่ยออกตั้งแต่ปี 2006 นะครับและแน่นอนในเมื่อบอกใครก็ไม่เชื่อนะครับมันก็เลยเป็นโอกาสในการลงทุนของเขานั่นเองคือถ้าพูดเป็นสำนวนให้ get ก็คือความคิดเห็นไม่ตรงกันการพนันจึงเกิดขึ้นนะครับก็คืออ่ะในเมื่อเขาคิดไม่เหมือนคนอื่นครับแต่ว่ามั่นใจมากๆก็แทนที่จะยอมโดนมองแรงโดนด่าฟรีๆก็ขอทำเงินจากมุมมองนี้ซะเลยแล้วกันนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้ตัดสินใจเปิด position เพื่อเดิมพันตรงข้ามความคิดเห็นของตลาดส่วนใหญ่นะครับและสุดท้ายเนี่ยมันก็สามารถฟันกำไรได้มหาศาลตอนที่วิกฤตเกิดขึ้นจริงๆเรียกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็สร้างชื่อแล้วก็ทำให้ตัวเขาเนี่ยเท่มากๆนะครับเท่ถึงขั้นที่ต้องเอาไปสร้างหนังกันเลยทีเดียวนะครับและหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ชื่อว่า The Big Short นะครับก็เป็นการถ่ายทอดเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยให้ชาวโลกได้รู้จักไมเคิลเบอร์รี่ฉะนั้นนับแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยผู้คนก็เลยคอยจับตานะครับว่าทางไมเคิลเบอร์รี่นั้นจะมี action อะไรที่แผลงๆอีกไหมซึ่งก็บอกได้เลยว่าเขาเนี่ยก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เขาตัดสินใจลงทุนประหลาดประหลาดหรือว่าดูจะเห็นต่างกับคนส่วนใหญ่ทีไรนั้นสุดท้ายเวลามักจะพิสูจน์ได้เห็นว่าไมเคิลเบอร์รี่คิดถูกแต่ว่าต้องคอมเมนต์ไว้นิดนึงนะว่าเขาได้กำไรหรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องอย่างเช่นในเคสของการ short หุ้นเทสลานะครับที่ตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีการประชันฝีปากครั้งใหญ่กับคุณเคที่วูดผู้จัดการกองทุนชื่อดังนะครับที่ทางคุณเคที่วูดเนี่ยเขาก็โจมตีว่าคุณไมเคิลเบอร์รี่นั้นไม่เข้าใจเรื่องราวของการพัฒนานวัตกรรมเอาซะเลยนะครับในขณะที่ดรเบอร์รี่ก็ก่อเสาเถียงเต็มที่นะครับว่าตอนนี้ราคาของเทสลามันแพงขนาดไหนแล้วนะครับมูลค่ามันสูงเวอร์เกินจริงนะครับขายรถได้ไม่กี่ปีแต่ว่ามูลค่าบริษัทในตอนนั้นนั้นกลับเยอะกว่าทุกบริษัทรถยนต์รวมกันไปแล้วซึ่งอะไรก็ต้องบอกว่าเป็นที่น่าเสียดายนะครับที่ไมเคิลเบอร์รี่น่าจะไม่ได้กำไรจาก position การ short นี้นะครับเนื่องจากว่าเขาได้ปิดการ short เทสลาไปก่อนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยหุ้นเทสลาก็ร่วงลงมาอย่างรุนแรงจริงๆอย่างที่คุณไมเคิลเบอร์รี่คิดไว้แต่เอาเถอะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้กำไรจากการ short เทสลานั้นก็ไม่สามารถทำให้คุณด้อยค่าดรเบอร์รี่ได้เลยนะครับเพราะว่าเขาก็ดูจะแก้ตัวได้อีกครั้งจากการทำกำไรมหาศาลจากการซื้อหุ้น GameStop หุ้นที่ทุกคนมองว่าเป็นแค่มีมเป็นแค่ขยะอะไรแบบนี้เขาก็ไปซื้อตอนที่ทุกคนทิ้งมันนะครับแล้วก็สักพักแล้วเนี่ยตอนหุ้นมันเป็นกระแสแรงๆขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนั้นปรากฏว่าไมเคิลเบอร์รี่ได้ขายตอนที่หุ้นมัน peak ซะด้วยนั่นแหละครับแปลว่านอกจากตำนานที่เขาสร้างไว้ตั้งแต่ปี 2008 แล้วเนี่ยหลังจากนั้นเป็นต้นมานั้นก็มีเหตุการณ์วีรกรรมเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆที่คอยตอกย้ำว่าเขาคือตำนานนักสวนตัวจริงนะครับคือถ้าจินตนาการเล่นๆนะครับถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่เกิดทันเรือไททานิกขึ้นมานั้นเขาคงเป็นใครสักคนที่เดินไปชี้ที่เรือแล้วก็บอกว่าโอ้ยเรือลำนี้เหรอเดี๋ยวก็ล่มนะครับให้บรรดาประชาชีที่อยู่ตรงนั้นนั้นชี้หน้าด่าเขาว่าเพ้อเจ้อนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรือไททานิกก็ล่มจริงๆอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเหตุผลทั้งหมดนี้แหละมันก็เลยทำให้การติดตามพอร์ตของไมเคิลเบอรี่นั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆโดยเฉพาะในช่วงเวลาไหนที่ เขามีการเปลี่ยนแปลงแบบหุนหันพลันแล่นแบบฉับพลันนะครับ อย่างเช่นที่เกิดขึ้นล่าสุดเลย ที่เบอร์รี่ดูจะมีการปรับพอร์ตครั้งใหญ่ ๆ ของเขาอีกครั้งนะครับ อย่างแรกก็คือการที่เขาได้ขายหุ้นออกไปครึ่งพอร์ตนะครับ หรือว่าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือการลดพอร์ตหุ้นเขาลงครึ่งหนึ่งนั่นแหละ ซึ่งสำหรับรายชื่อหุ้นที่เขาได้ขายออกเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นหุ้นที่อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ได้แก่ Citigroup Block Cigna Advance Auto Parts แล้วก็จะมีหุ้นจีนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวของ JD.com แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยในส่วนของ JD.com นั้นเขาก็ยังคงถือในพอร์ตในสัดส่วนที่เยอะอยู่นะครับ ไม่เหมือนกับหุ้นตัวอื่นที่เทขายออกไปหมดเลย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะขายหุ้นสหรัฐจำนวนมาก แต่ว่าก็ยังมีการเข้าซื้อหุ้นสหรัฐเหมือนกันนะครับ ก็จะมีส่วนของ Shift4 Payment Molina Healthcare แล้วก็ Hudson Pacific Property นะครับ ซึ่งความน่าสนใจก็คือในกลุ่มหุ้นสหรัฐที่ขายออกกับหุ้นที่ซื้อเข้านั้น ดูจะเป็นกลุ่มของ sector เดียวๆกันนะครับ ก็คือได้แก่ผู้ให้บริการด้านการเงิน Healthcare แล้วก็กลุ่มของอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ เพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะพูดได้ไม่เต็มปากนะครับว่าเขากำลังมองว่าสหรัฐแย่ แต่ว่าอาจจะเป็นแค่การผลัดเปลี่ยนหุ้นเฉยๆอะไรแบบนี้ แต่ตรงส่วนที่น่าสนใจและดูมีนัยสำคัญจริงๆนั้น ก็คือการเข้าซื้ออาลีบาบาแล้วก็ตัวของไปตู้จำนวนมากนะครับ ถึงแม้ว่ากลุ่มหุ้น tech จีนขนาดใหญ่เหล่านี้นั้นจะเพิ่งถูกถอดออกจากตลาดสหรัฐไปนะครับ แต่นั่นแหละฮะด้วยฉายานักสวนของเขาอยู่แล้วนั้นก็พร้อมที่จะเข้ามาเสี่ยงทำให้ณปัจจุบันนั้นไมเคิลเบอร์รี่ถือหุ้นจีนรวมกันซึ่งทั้ง 3 ตัวคือ tech จีนนะ รวมกันถึง 45%ของพอร์ต แต่โอเคแหละ อย่างน้อยการขายอเมริกาแล้วก็ซื้อจีนในช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ชวนช็อกจริง ๆ ดูจะเป็นเรื่องของการขายทองคำออกไปหมดพอร์ตนี่แหละฮะที่เอ๊ะอันนี้เขากำลังส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าว่าทองคำตอนนี้ดูแพงเกินไปแล้วหรือดูไม่น่าสนใจแล้วใช่ไหม แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่ต้องบอกว่าในตอนนี้นั้นคุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่า จริง ๆ แล้วตอนนี้ไมเคิลเบอร์รี่คิดอะไรอยู่กันแน่นะครับ เพราะว่าถ้าย้อนไปประมาณ 2-3 ปีก่อนเนี่ยดรเบอร์รี่จะมีการเบิบ่นความคิดของเขาลงใน Twitter อยู่เป็นเนืองๆนะครับ เขียนแล้วลบเขียนแล้วลบอะไรแบบนี้ แต่ว่าต้องบอกว่าไม่ว่าจะเขียนอะไรลงไปเนี่ยสุดท้ายทัวร์ลงฉ่ำทุกทีนะครับ หลังๆเขาก็เลยดูงอนๆดูน้อยๆนะครับ ก็เลยเลือกเขียนซะแล้ว แต่ถ้าให้มองตามข้อมูลที่มีเนี่ยอย่างน้อยๆ ตามประวัติการลงทุนของเขาเนี่ยเขามักจะเป็นคนที่มองหาสินทรัพย์หรือว่า Product การลงทุนที่มีการบิดเบือนมูลค่าสูงๆอยู่เสมอนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเหมือนมีหุ้นตัวไหนที่มันต่ำกว่ามูลค่ามากเกินไปแบบมากๆเนี่ยเขาก็จะตัดสินใจซื้อนะครับ ในขณะที่ถ้าตอนไหนหุ้นตัวไหนหรือว่าพันธบัตรอะไรมันดูมูลค่าสูงมากเกินไปนั้น เขาก็จะตัดสินใจ short นะครับ เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าบางคนจะนิยามว่าไมเคิลเบอร์รี่นั้นเป็น VI นะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าสไตล์การลงทุนของเขาเนี่ยแตกต่างจาก VI คนอื่นๆ โดยสิ้นเชิงที่ส่วนใหญ่เขามักจะโฟกัสการลงทุนในระยะยาวนะครับ แต่ว่า ไมเคิลเบอร์รี่นั้นเป็นคนหนึ่งที่มีพอร์ตที่เหวี่ยงตลอดเวลา เนื่องจากอย่างที่บอกนะครับว่าเขาไม่ได้ประเมินมูลค่าเพื่อที่จะสะสมหุ้นที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าเขาประเมินมูลค่าเพื่อหาการบิดเบือน ฉะนั้นบางทีจุดที่เขาซื้อจุดที่เขาขายนั้นอาจจะไม่ได้หมายถึงจุดที่กลับเทรนด์ก็ได้นะครับ แต่มันอาจจะแค่หมายความว่าความบิดเบือนที่เขามองนั้นเนี่ยมันได้หายไปแล้วคือ ตลาดเริ่มรับรู้แล้วว่ามูลค่าที่แท้จริงมันควรจะอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า reflect กลับมาที่ action ของเขาต่อทองคำนั้น การที่เขาขายทองคำออกหนักๆในตอนนี้ก็ต้องย้อนไปว่าเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่ซื้อในช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่หลายๆ คนลังเลว่าเอ๊ะมันแพงเกินไปหรือยัง แต่ว่าเขากลับซื้อพร้อมๆ กับตอนที่ธนาคารกลางจีนนั้นกำลังสะสมทองคำอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าในช็อตที่ PBOC เลิกสะสมแล้วเนี่ยก็เป็นช็อตเดียวกันกับที่ไมเคิลเบอร์รี่ตัดสินใจขายออกมานั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าให้ตีความเฉพาะเรื่องทองคำแล้วเนี่ยอาจจะหมายความว่าก่อนหน้านี้ไมเคิลเบอร์รี่มองว่าทองคำราคาต่ำกว่ามูลค่ามากเกินไป แต่ว่าณปัจจุบันแล้วเนี่ยตลาดเริ่มสนใจทองคำมากขึ้นแล้วนะครับ ก็ไม่ใช่จุดที่มันจะน่าสนใจในการลงทุนในมุมมองของเขาอีกต่อไป แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทองคำจะกลับเป็นขาลงในเร็วๆนี้ ขณะที่ในส่วนของ position อื่นๆนะครับ ก็มี Account ใน Twitter หรือว่า X Account หนึ่งเนี่ยที่ติดตามชีวิตของ Michael Burry มาตลอดเนี่ยก็ได้ทำการวิเคราะห์การซื้อขายหุ้นของเขาในรอบนี้นะครับ โดย Mood and Tone เนี่ยก็ดูไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรมากนะครับ เพราะว่าอย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่เลยนะครับว่าจริงๆ แล้วเนี่ย position ในพอร์ตของ Michael Burry แต่ละไตรมาสเนี่ยค่อนข้างจะมีการเหวี่ยงเยอะ ฉะนั้นการซื้อหนักๆ การขายหนักๆ เนี่ยอาจจะเป็นแค่จังหวะในระยะสั้นก็ได้ ไม่ได้มีความหมายอะไรใหญ่โตมากขนาดนั้นนะครับ อันนี้เขาก็วิเคราะห์หลาย ๆ ข้อรวมกันก่อนนะครับ เริ่มจากเรื่องของการขายทอง แล้วก็เรื่องของการโยกย้ายหุ้นสหรัฐอเมริกาไปลงทุนในตัวที่มันขนาดเล็กลงใน sector เดิมที่เขาลงทุนอยู่นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเขาก็มองว่าไมเคิลเบอร์รี่กำลังแสดงความมั่นใจนะครับว่าเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นกำลังจะอยู่ในช่วงฟื้นตัว แล้วก็เฟดนั้นน่าจะลดดอกเบี้ยได้เร็วๆนี้นะครับ เนื่องจากว่าเงินเฟ้อนั้นดูจะหายไปแล้ว ซึ่งหนึ่งใน position ที่แสดงความเป็นเบอร์รี่ได้อย่างดีเลยในรอบนี้ก็คือการที่เขาซื้อหุ้นที่ชื่อว่า Hudson Pacific Property นะครับ ซึ่งหุ้นตัวนี้นั้นก่อนหน้านี้ราคาร่วงลงกว่าครึ่งหนึ่งในปีนี้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใน sector ของอสังหาเชิงพาณิชย์นะครับที่ผู้คนเนี่ยมองว่ามันยับมากๆ เป็นขยะมากๆนะครับ ซึ่งไมเคิลเบอร์รี่ชอบมากๆนะครับในการคุ้ยขยะนะครับ มองหาตัวไหนที่ผู้คนมองมันในแง่ร้ายมากเกินไป ซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยมันก็ดูจะสื่อเป็นนัยๆเหมือนกันนะครับว่าเขาก็ดูมั่นใจว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยน่าจะกลับนโยบายเป็นผ่อนคลายแล้วแหละทำให้ภาคอสังหาที่ดูแย่มากๆก่อนหน้านี้นั้น อยู่ในจุดฟื้นตัวอยู่ในจุดที่เป็นจุดเปลี่ยนให้ผงกหัวขึ้นมาอีกครั้ง ขณะที่ส่วนของหุ้น tech จีนที่เขาทำการเข้าซื้อหนักๆในรอบนี้เนี่ยก็อาจจะไม่น่าแปลกใจมากนักนะครับถ้ามองแค่ในบริบทที่เขาเข้าลงทุนในจีน เนื่องจากว่าช่วงนี้นั้นรัฐบาลจีนก็ดูจะมี plan ในการกระตุ้นเศรษฐกิจล็อตใหญ่ออกมาเสียทีแต่ด้วยความเบอร์รี่เนี่ยที่เขาชอบซื้ออะไรที่ผู้คนมองมันร้ายเกินไป แล้วก็ชอบขายอะไรที่ผู้คนมองมันแง่ดีเกินไปนั้น ในส่วนของฝั่งซื้อเขาก็เลือกเป็นหุ้น tech จีนที่มันมีความกังวลเรื่องของการเมืองเรื่องของการถูกปราบปราม ในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาที่กดดันอย่างหนักนะครับในตัวของ Alibaba JD.com แล้วก็ไปตูทำให้ณปัจจุบันนั้นหุ้นเหล่านี้นั้นก็ดูจะราคาถูกมากๆนะครับ ถ้าดูในส่วนของ forward PE นั้นก็ลงมาต่ำอยู่ที่ประมาณ 10 เท่าเท่านั้น ฉะนั้นบางทีนี่ก็หมายถึงสัญญาณว่าผู้คนมองหุ้น tech จีนในแง่ร้ายมากเกินไปมากๆนะครับตอนนี้ แต่ก็แหมในช่วงท้ายเนี่ยก็อยากจะเมาส์นิดนึงนะครับว่า Account X หรือว่า Twitter นี้เนี่ยก็วิเคราะห์ออกมาได้ภาษาดอกไม้เหลือเกินนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดว่าเป็นไมเคิลเบอร์รี่ตัวจริงมาอธิบายว่าเขาทำอะไรกันแน่เขาคิดอะไรอยู่นั้น ภาษาจะดูน่ารักแบบนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเห็นออกมาพูดทีไรนั้นก็ดูจะเป็นการเตือนหายนะแบบใหญ่ๆ ทุกรอบเลย คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันนะครับ ส่วนใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อยากสนับสนุนก็กดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในด้านล่างได้เลย ภายในก็มีresearch บริเคราะห์ macro จากนักลงทุนระดับโลกมูลค่ารวมเป็นหลักแสนต่อปี มาสรุปเป็น paper ให้อ่านกัน ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหานะครับก็ add ไปที่ LINE @KimPropertyLive ส่วนวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add LINE มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
I met you in the summer when you left it was cold.